สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight คาคาวอีกครั้งครับผมอ่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครกันอีกครั้งครับ นะครับสำหรับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เซียวเกี้ยวนะครับหรือว่าน้องตุ้มครับซึ่งผมชอบจะเรียกผิดบ่อยๆครับเป็นเตียวเซียนนะครับ อ่านะครับหลายคนบอกว่าเออมันไม่ใช่เตียวเซียนมันคือเซียวเกี้ยว ถูกแล้วครับนี่ครับเซียวเกี้ยวนะครับแต่ว่า อ่าผมชอบเรียกว่าน้องตุ้มนะครับหลายๆคนอาจจะเรียกว่าน้องตุ้มเหมือนกันนะครับ อืมสำหรับตัวนี้ครับ อ่า ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะใน เซิร์ฟเกาหลีนะครับของเรานะไม่ไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟไทยหรือยังน่าจะยังไม่เข้านะครับ อ่าก็รีวิวก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟไทยแล้วกันครับเผื่อที่เผื่อคนที่มาจากเซิร์ฟไทยนะครับอ่า ก็จะได้เตรียมตัวไว้เผื่อมันเข้านะครับ แต่ว่าเกาหลีตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับตัวนี้นะครับ อ่าถามว่ามันโหดไหม ผมก็มันมันก็ อ่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะอ่าใครที่ปีนหอคอยไปเจอมันชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ อ่าน้องตุ้มนะครับ น่าจะรู้ซึ้งดีครับว่ามันเจ็บขนาดไหนครับอ่ามันเป็นบอสเฝ้า หอคอยชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับตัวหนึ่งนะครับอ่าซึ่ง แรงครับตัวนี้ครับอ่าหลายคนก็ติดชั้นนั้นนะครับเพราะน้องตุ้มนี่แหละครับอ่านะครับ อ่านี่ครับ อือนะเราไปดู skill กันดีกว่าครับผม อ่านี่ครับน้องตุ้มครับแหมก็น่ารักครับ นะครับ costume เธอก็ ออกแนว อะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่เข้ากันสักอันครับอ่านี่ครับ costume เธอออกแนว ลวนๆยังไงไม่รู้ครับเหมือนกับ เขาไม่ตั้งใจทำมาหรือว่า <laughs> อ่าตอนนี้น่าจะไม่อ่าไม่ได้เปิดขายแล้วนะครับ ชุด costume เนี่ยอ่าแต่ว่าชุดนี้สวยครับน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของน้องตุ้มนะครับ อ่าเซียวเกี้ยวนะครับนี่ครับ อืม อ่านี่ครับ costume ของเธอนะครับ ซึ่งยังไม่เปิดขายครับอ่าน่าจะน่าจะอ่าปิดการขายไปแล้ว นานแล้วล่ะนะครับ อ่า อืมมาดู passive skill กันดีกว่าครับ skill ติดตัวนะครับ ก็ buff ป้องกัน skill ห้าเป้าหมายให้ทีมสอง turn นะครับ ถือว่าดีทีเดียวครับ skill นี้ นะครับ ป้องกัน skill ประเภทห้าเป้าหมายนะครับให้ทีมถึงสอง turn เลยทีเดียวนะครับโอ้โห มีประโยชน์มากนะครับ ซึ่งหลายๆตัวนะครับโจมตีห้าเป้าหมายแรงๆก็หลายตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ อืมแล้วก็ buff ป้องกันโดน damage ให้ตัวเองสามครั้งนะครับสำหรับน้องตุ้มนะครับสามครั้งนะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับอ่าทั้งป้องกัน skill แบบห้าเป้าหมายให้ทีมสอง turn แล้วก็ป้องกัน damage นะครับให้ตัวเองสามครั้งนะครับอืม ถือว่าใช้ได้ครับมีประโยชน์กับทีมนะครับ อ่า skill ล่างครับโจมตีเวทสามเป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทะลุ buff skill นี้ครับ อ่า มันแรงเพราะมันทะลุ buff นั่นเองครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับ โจมตีเป็นเวทสามเป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทะลุ buff ครับอืม นี่ครับ ไม่ต้องมีเร่งทงเร่ง turn อะไรครับ <laughs> อ่าไม่วุ่นวายนะครับ ทีเด็ดคือ skill บนนี่ครับ skill บนของมันครับ ลบ buff ของศัตรูนะครับอ่าทั้งทีมนะครับ แล้วก็ น้องตุ้มจะใช้ skill ทันทีนะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับ ใช้ skill buff นะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอ่าฝั่งตรงข้ามมีลูดี้ครับลูดี้ยกโล่ครับน้องน้องตุ้มจะใช้ skill นี้โดยอัตโนมัตินะครับ skill บนนะครับ อ่านี่แหละครับ ยกโล่ นะครับ น้องตุ้มจะใช้ skill นี้ลบทันทีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งของ skill นี้ครับซึ่ง หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับก็คือมันสามารถฆ่านะครับพวก undead ได้ทันทีนะครับอ่านี่ครับ undead ก็คือพวกสายซอมบี้นะครับตายแล้วฟื้นนะครับ อ่าฟื้นมาเลือดเหลือศูนย์แล้วก็เป็นอมตะสาม turn สอง turn ก็ว่ากันไปครับตัวนี้ นะครับ เมื่อมันตายแล้วมันฟื้นน้องตุ้มใช้ skill นี้สามารถฆ่าได้ทันทีนะครับ อ่า มีตัวอะไรบ้างก็หลักๆเลยนะครับยอดนิยม ของประชาชนชาวไทยครับก็ เทโอนะครับ นี่ครับเทโอตายแล้วฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้อยู่ได้สาม turn อันนี้เจอ skill นี้ของน้องตุ้มนะครับร่วงครับบอกไว้ก่อนนะครับคลิปเหมือนกันนะครับคิด Seven Knight นะครับเจอไปก็ร่วงนะครับมังกรขาวนะครับ อ่า skill นี้ก็ร่วงครับ นี่แหละครับ ข้อดีของมันนะครับ ซึ่งมันสามารถลบ buff แล้วก็สามารถลบ คล้ายๆว่าลบ undead ออกไปเลยนะครับ ก็ใช้ skill นี้ใส่พวก undead ก็คือตายอย่างเดียวนะครับ ในกรณีที่มันตายแล้วฟื้นนะครับฟื้นขึ้นมานะครับ อ่ามันจะใช้ skill นี้นะครับอ่านี่ครับแต่ว่า ไปดวลกับเทโออ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดคมดาบของเทโอหรือเปล่า นะครับอ่าต้องใช้ตัว damage อื่นๆนะครับมามาฆ่าเทโอก่อนครับรอบแรกนะ อ่าไม่งั้นก็คือ ผมว่าน้องตุ้มอ่ะตายก่อนอ่ะ <laughs> นะครับอ่าเราไปดู แอนิเมชัน skill กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงครับผม อ่าโจมตีธรรมดาครับ ยกยกลูกตุ้มทุบหัวปูกิ หัวยุบเลยครับดูนะ โอ้โหดูครับ อ่า skill บนครับโอ้โหแกว่งตุ้มตีหน้านะครับดูครับโอ้โห อ่า skill ล่างครับ โอ้โหถอนต้นไม้มาโดดขึ้น หมุนตัวเขวี้ยงลูกตุ้มโอ้โห ดูลีลาเธอเยอะจริงๆครับดูครับนี่ครับโจมตีเวทนะครับสามเป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุ buff ครับ skill นี้ อ่านี่ครับ skill บนก็ แบบลบ buff ของศัตรูทั้งทีมนะครับ น้องตุ้มจะใช้ skill นี้ทันทีนะเมื่อฝั่งตรงข้ามใช้ skill ประเภท buff นะครับ อ่านี่ครับ เอ ไอ มันจะใช้มันจะทำงานทันทีครับอ่านะครับ ก็คือถ้ารูดี้กลางโล่นะครับ ยกตัวอย่างนะมันก็จะลบเลยทันทีนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่าสามารถฆ่าสาย undead ได้นะครับ อย่างเทโอนะครับ ตายมาฟื้นนะครับ ฟื้นมาอมตะ นะครับ อยู่ได้สาม turn skill นี้นะครับ สามารถฆ่าเทโอในกรณีที่เทโอเป็นซอมบี้นะครับ เป็น undead อยู่นะครับ อ่า เลือดเหลือศูนย์แล้วเป็นอมตะสาม turn นี่ครับ skill นี้สามารถฆ่าได้ทันทีครับ อ่า เราไปดู อืม การใช้ skill แบบคร่าวๆ แล้วก็ลง พี วี พี ครับว่าเป็นไงครับผม มา เรามาลองดูครับ ว่าเป็นไงครับ มา skill ล่างครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ กลางโล่ครับ เรา skill ล่างอัดไปเลยครับ น้องตุ้มครับ หน้าเนี่ยครับทะลุ buff เห็นไหมครับ อ่า แพนด้าทะลุ buff ครับ skill บนสามารถลบ buff ไปเลยครับ นี่ครับ ลบ buff โล่ของแพนด้าได้ครับ skill นี้นั่นไงครับเห็นไหมครับ อ่า เจอพลิกปัตตภีไปแล้ว นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่าล่วง ดูครับปุ๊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 บลินมา อืมน้องลิงลิงครับ อ่าเอลิเซียเราทุบไปครับ บึ้มนั่นแหละครับ อ่า นี่ครับเรามังกรใส่ไปก่อนครับ ดูครับ อ่าเราสามารถ นี่ครับ ดูสังเกตไปหลงนะครับไปหลงเป็นซอมบี้ครับเรา skill บนครับ skill บนสามารถฆ่าได้เลยครับ นี่ครับ skill บนของเราครับ นั่นไงครับล่วงเลยเห็นไหมครับ อ่านี่แหละครับประมาณนี้นะครับ สำหรับน้องตุ้มก็คือ เทโอยืน <laughs> สามารถเก็บเทโอได้เลยครับนะครับ skill นี้ อ่าอยู่ที่ว่าจะรอดจากดาบของเทโอได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเทโอแน่นอนมันตีหนักนะครับแถม skill ล่าง skill บนนี่ก็ skill ล่างก็ทะลุ buff ครับแรงนะครับเทโอนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆครับสำหรับการลบ buff นะครับแล้วก็ฆ่าพวก undead นะครับ อ่ะเราไปลองลง พี วี พี ดีกว่าครับ มา พี วี พี ครับ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ครับ น้องตุ้มเรา ก็ของใส่กากาครับโอ้โหเจอนี่ครับสิ่งพวกทะลุบับทั้งหลายครับ ยิง ก็ยังไม่เป็นไรครับ เจอ โอ้โห บอลิต้าโดนครับ น่ายังอยู่ครับ เอ็ดปะ เล็ง turn ไหมครับสอง turn ครับหักดาบนั่นแหละครับ เกาะหายปะยังไม่หายครับ นะครับ ดูครับเทลนี่ครับ คือมันฆ่าเทโอได้ก็จริงครับแต่ว่ามันจะรอดจากคมดาบของเทโอหรือเปล่า นะครับน้องตุ้ม เปลี่ยน information ไปแล้วครับ อ่า นี่คิดกับเทโอครับเป็นอมตะอยู่ครับ ดูที่ว่าน้องตุ้มเราจะลบ buff ไหมครับ นั่นไงครับ skill บนมาแล้วครับลบ buff ครับ ตายคู่ครับ <laughs> เห็นไหมครับ อ่าคิดกับเทโอครับเรียบร้อยนะครับ อ้าวเราเจอทะลุ buff ล่วงเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ติด ติดเดทของอ่าคิดอยู่นะครับทีมเราครับ โอ้โหเจอรีทุบหน้าไปครับ โอ้ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ตายแล้วครับติดเดทอยู่นะครับ ดูครับ เอาครับ skill ล่างไม่ทำ skill ล่าง โอ้น่าจะเรียบร้อยครับ นั่นไงครับบอกแล้ว นะครับ อ่าลิโป้จะใช้ skill ล่างเมื่อกี้ชนะไปแล้วครับ อ่ะเกมที่สองครับเป็นไงครับ ก็เมื่อกี้ครับ ก็พวกคิดกับเทโอครับล่วงเลยครับอ่าน้องตุ้มใช้ skill วนครับ ก็คือเอามาแก้ทางนั่นแหละครับ <laughs> แต่ว่าจะรอดจากดาบของเทโอไปหรือเปล่า นี่ครับ อืมโอ้โหดูครับ ไอ้นี่ทะลุ buff ครับ โอ้โหครับ อืม นี่ก็ทะลุ buff เหมือนกันครับอ้าว หายเลยครับตอนนี้ ล่วงมาครับ โอ้เล่ง turn ไปแล้วครับลิโป้ อ่าเรา ต้องตุ้มนี่ครับลบเลยครับ เทโอล่วงครับนั่นไงครับเห็นไหมครับ อ่าก็การใช้ก็ประมาณนี้ครับน้องตุ้มนะครับไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับอ่าก็มีอมตะครับ ของผมก็แค่ เวลสามสองใส่ของกากๆนะครับ สำหรับคนที่ใส่ของแรงๆนี่ล่วงครับ นี่ครับ จะเน้น พวกทำลายบัฟนะครับน้องตุ้ม โอ้โหล่วงไปครับ <laughs> เจอคาม่าตัวนี้ครับ แรงจริงครับ ลินเรา โอ้โหดูครับ skill ซูเปอร์ไซย่าอีกแล้ว อืมนะครับ ล่วงครับ อ่า ลุยต่อครับ โอ้โหมีใครมีทีโอ มีคาม่าครับอ่า ครับ ทีโอนี่เราน่าจะกินนิ่มครับนะครับ นี่ครับ มา skill ล่างครับ สับไปดาบหักครับ โอ้โหเอ็ดก็หักดาบใส่เราเหมือนกันครับฝั่งนู้นนะครับ เล็ง turn ไป อ่าเราเปลี่ยน information แล้วครับ skill บนลิ้น นี่ครับ อ่าเห็นไหมครับทีโอฟื้นมาเดี๋ยวที่เดี๋ยวน้องตุ้มก็ลบ buff ครับ นะดีไม่ดีลบ buff คู่เลยครับ อืม นั่นไงครับเห็นไหมครับ เอ ไอ จะใช้ทันทีครับ เรียบร้อยครับทีโอล่วงครับ <laughs> นี่ครับ skill ล่าง skill ล่างเรายังไม่ทำงานเลยครับ <laughs> ตุ่ม โอ้โหดูครับ มาอีกละ โอ้โหครับ ขามาแรงจริงครับ มา พ่นไปอีกครับนี่ครับ นาลินฝั่งนู้นล่วงมั้งครับ โอ้เรายังเหลือสี่ห้าตัวครับเราครบอยู่ โอ้โหมันแรงจริงครับตัวนี้ มาเล็ง turn ไปครับ อ้าว ล่วงครับ นี่นะครับ อ่าน้องตุ้มเรา สังเกตดูครับเทโอตายมาฟื้นแล้วว่าคิดตายมาฟื้นน้องตุ้มใช้ skill บน อ่าฆ่าได้ทันทีครับ ไปเราลุยต่อครับ มา เนี่ยเจอลูกครับ นี่ครับ สามารถลบ buff ได้เลยครับ ถ้ากลางโล่นะครับ แต่ว่า <laughs> ดูเลยจะรอดหรือเปล่าครับดูครับ โอ้โห มา ดาบหักไปเลยครับโอ้โหไม่เข้าครับดูดิ นี่ครับ อืมใช้โล่ น้องตุ้มจะลบเลยวะครับ อ่านี่ครับ ลบลบเถอะครับ โอ้โหเพิ่มคูลดาวชิบหายครับ อืม เอานี่ครับโล่ โล่ของนั้นครับพวกนี้นะครับสิงกลางโล่ อ่าแล้วนี่ครับลบให้หมดครับ เดี๋ยวมันใช้โล่ใครบ้างวะเนี่ย <laughs> หลายโล่เลยกันครับ อ่า น่าจะลบได้ตัวเดียวครับ ดูแล้ว โอ้โห ใครดึงครับ ติดเดทด้วยครับ อ่า เรียบร้อยไปครับ ตุ่มเรา <laughs> ทีมถึกของจริงครับ ถึกเดทครับตัวนี้ นี่ครับ น็อกครับ ใครบอกว่ามันไม่โหดนี่โหดครับ ลองติดเดทเข้าไปนี่ขี้แตกครับไว้ก่อนนะครับ โอ้โหลิงไม้ครับ เป่าไปลิ้นน่าจะไม่รอดแล้วครับ <laughs> ดูแล้วน่าจะไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ นอนนิ่งๆนะครับนั่นแล้ว อ่า ก็สรุปกันเลยดีกว่าครับนะครับสำหรับน้องตุ้มครับผม อ่าสรุปแล้วครับสำหรับน้องตุ้มครับแน่นอนครับนี่ครับ ผมว่ามันก็ยังเป็นตัวละครที่ อ่า โหดอยู่นะครับ <laughs> นะสำหรับความคิดผมนะโหดนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้รับความนิยม นะครับเพราะว่า อ่ะ skill ทะลุ buff ครับเดี๋ยวนี้สี่จักรพรรดิอะไรมันก็ทะลุ buff เยอะนะครับแล้วมันแรงกว่าด้วย skill ล่างนะครับ ส่วน skill บนก็ ลบ buff ครับอืมมันก็มีพวกเร่ง turn นะครับ ลบ buff เหมือนกันครับนะครับสามารถเร่ง turn เร่งอะไรได้นะครับอ่า นะครับก็เลยทำให้ไม่ได้รับความนิยมเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นตัวแค่ตัวละครธรรมดานะครับ จะมาสู้พวกนี้ครับริโป้อย่างเงี้ยสี่จักรพรรดินะครับก็ โจมตีทะลุ buff เหมือนกันนะครับแล้วก็เร่ง turn นะครับนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ อ่า ริโป้นะครับนี่ครับ ทีโออย่างเงี้ยมันก็เร่ง turn ได้นะครับ skill บนเร่ง turn skill ล่างทะลุ buff นะครับ ซึ่งถ้าให้คนใช้เขาก็ต้องใช้พวกนี้ก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สำหรับอ่าผู้เล่นใหม่นะครับที่ อ่ายังไม่มีพวกนี้นะครับอ่ายังตัวละครไม่เยอะนะครับน้องตุ้มก็ยังเป็น อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เปิดเจอนะครับตัวละครยังไม่เยอะนะครับก็ปั้นได้นะครับใช้ไปก่อนนะครับ ก็ passive skill ก็ป้องกันป้องกัน skill ห้าเป้าหมายนี่ก็ดีนะครับ อ่า skill ล่างก็ทะลุ buff นะครับ skill บนก็นะครับอ่านั่นนะครับลบ buff นะครับ แล้วก็แก้ทางพวก undead อย่างเทโออย่างอะไรได้นะครับ อืมก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ อ่า แต่ว่าโหดไม่โหดไหมมันผมว่ามันโหดนะ ก็ถ้าใครปีนหอนะถึงชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดน่าจะรู้สึกดีครับเนี่ย หลายคนก็ติดอยู่ชั้นนั้นนะครับโหดไม่โหดก็ลองพิจารณากันเอานะ มันยังโหดอยู่นะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้รับความนิยมขนาดนี้นะ
약불이 시군요.
อ่าลองถ้ามี awake มาผมว่าน่าจะดีนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับ ลองแบบ awake มาสักอ่าลบ buff นะครับ ทั้งฝั่งศัตรูและฝั่งทีมเราสมมติว่าทีมเราติด dead เนี่ยสามารถลบ dead ออกได้นะครับแถมลบ buff ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับในคราวเดียวกัน ผมว่าน่าจะโอ้โหเถื่อนเลยครับแบบนี้ เออนะครับ อ่า แล้วก็ป้องกัน skill ห้ามเป้าหมายนะครับแถมป้องกันสะท้อนอย่างนี้ครับ awake นะคาดเดานะมโนไปก่อน นะครับเพื่อจะมานะครับอืม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับน้องตุ้มครับซึ่ง มันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยมั้งนะครับ ก็อาจจะเข้านะครับอ่าสำหรับผู้เล่น อ่าที่มาจากเซิร์ฟไทยก็อาจจะมาดูผมรีวิวนะก็ดูๆไปครับเผื่อมันเข้าเซิร์ฟไทย นะครับก็ลองเอาไปใช้ดูครับ อ่าเพราะว่าเซิร์ฟไทยยังตัวละครพวกเร่ง turn ว่าอะไรยังไม่เยอะนะครับ อ่าเร่ง turn ส่วนมากจะเป็นสี่พัดนะครับพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่มีนะครับอ่าหุ่นกระป๋องนะครับ อ่าดิปโป้อย่างนี้ครับหรือว่าตัวเร่ง turn อื่นๆนะครับ อย่างเอดอย่างนี้พวกสี่กับจักรพรรดินะครับอ่านะครับที่มันสามารถเร่ง turn ได้ หรือว่าลบ buff ได้ครับน้องตุ้มก็ใช้แทนได้นะครับอ่าเพราะว่า สาย undead นี่ต้องใช้พวกเร่ง turn ค่านะครับอย่างเทโออย่างคริสอย่างเงี้ยครับ อ่าก็พวกเร่ง turn ส่วนมากจะหายากนะครับอย่างมันก็มีพวกลิโป้พวกหุ่นกระป๋องอย่างเงี้ยครับ อ่านะครับ แต่ไม่ก็อ่าตัวอื่นที่สามารถเร่ง turn ครับอ่าถ้ามันหายากส่วนถ้าใครเปิดเจอน้องตุ้มก็ใช้ไปก่อนนะครับ นะเผื่อมันจะปรับ skill อีกทีนะครับอ่าเป็นตัวละครที่ เข้ามานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยได้เห็นใครใช้ก็คือหายไปนานแล้วแหละนะครับส่วนมากเขาจะไปเน้นพวก อ่าตัว awake กันนะครับอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เปิดเจอนะครับตัวนี้ก็น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับก็ลองลองปั้นดูครับผม นะครับของผมก็แค่เวลสามสองนะครับกากๆอ่าก็ตาม พี วี พี นั่นแหละครับอ่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่แล้วครับนะครับ พี วี พี ก็มันแก้ทางพวก เทโอพวกคิดอยู่แล้วครับแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันมันจะรอดคมดาบพวกเทโอหรือเปล่า นะครับก็ต้องหาตัว damage ตัวอื่นมานะครับ อ่า เป็นน้องตุ้มเป็นตัวเสริมไปแล้วกันนะครับกึ่ง sup กึ่ง damage นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการรีวิวน้องตุ้มก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับอ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันนะครับผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ